แสงของคุณเป็นสิ่งสำคัญ มีคำถามถาม Kryon ว่า โลกของเราเกี่ยวข้องกับความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมานอย่างรุนแรง แม้แต่บทเรียนที่เราเลือก ซึ่งเราก็เจ็บปวด สิ่งนี้เป็นธรรมได้อย่างไร พระเจ้าแหล่งที่มารู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้ เหตุใดจึงได้รับอนุญาต คำตอบคือ ประการแรก พระเจ้าไม่ได้ดูแลโลกของคุณ คือคุณที่รัก ยิ่งคุณรู้เรื่องนี้เร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งดี ดังนั้นจึงไม่มีการอนุญาตสำหรับสิ่งใด พลังงานโลกคือ สิ่งที่คุณสร้างขึ้น โดยเจตจำนงเสรี คุณอยู่ในความเป็นคู่ที่เป็นอิสระ ในการเรียกร้องพลังงานใดๆ ที่คุณต้องการ โดยปราศจากการแทรกแซงจากภายนอก นั่นเป็นเหตุผลที่เรียกว่าการทดสอบ ข้อมูลนี้ถูกส่งไปยังคุณหลายครั้ง สาเหตุของความทุกข์และพฤติกรรมที่เจ็บปวดนั้น เป็นเพราะคุณได้เลือกพลังงาน แห่งการดำรงอยู่ที่ต่ำกว่า ถึงจุดนี้นี่คือสิ่งที่กำลังเปลี่ยนแปลง เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อนาคตภัยพิบัติครั้งใหญ่ของคุณ ที่มีพยากรณ์ไว้ไม่ได้เกิดขึ้น และสิ่งที่ควรจะเป็นต่อไป ส่วนใหญ่ก็ไม่เกิดขึ้นเช่นกัน คุณได้เปลี่ยนอนาคตและกำลังก้าวไปสู่พลังงานที่สูงขึ้น สู่เป้าหมายสันติภาพที่สูงขึ้นบนโลก คำสอนทั้งหมดของเราเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง อย่ากลัวที่จะเก็บแสงสว่างไว้สำหรับสิ่งนี้และดำรงตำแหน่งของคุณ เราบอกว่าสภาพอากาศจะเปลี่ยนไป เราเตือนเกี่ยวกับพายุใหญ่ ความผันผวนของสนามแม่เหล็ก และแผ่นดินไหว ทั้งหมดนี้ได้เกิดขึ้นแล้ว สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การลงโทษจากพระเจ้า แต่เป็นการเคลื่อนไหวของไกอา เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงแบบสั่นสะเทือนของเธอเอง เราจึงพูดอีกครั้งว่า คุณต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่คุณสร้างขึ้น และดำเนินการตอนนี้เพื่อความสมดุล กำจัดสิ่งที่ไม่เหมาะสมอย่างเห็นได้ชัด ในมุมมองของเรา ประวัติล่าสุดของคุณแสดงให้เห็นว่าเรื่องนี้กำลังดำเนินไปได้ด้วยดี มีข่าวดีมากมายที่นี่ แต่คุณจะไม่เห็นในสื่อของคุณ อย่าตื่นตระหนก คุณกำลังเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆมากมาย รู้ว่าสิ่งนี้อาจต้องใช้เวลาหลายชั่วอายุคนกว่าจะสำเร็จ แต่คุณคือผู้บุกเบิก และคุณได้สร้างความแตกต่างแล้ว